ก็ยังกิน
เอานี่มันไม่หลุดขั้วแต่มันแตกอะ
ไหน อุ้ยแตกจริง
ไหนเก็บแตงไทยจากตรงไหนมา อันนี้มันสุกสุกแล้วใช่ไหมมันหอมแล้วใช่ไหมอ่า อันนี้ดูลูกนี้อ่ะแล้วชามพามาดูลูกนี้หน่อยดิ
ลูกเหลืองๆเนี่ย
อ่ะอันนี้ถือลูกนี้ไว้
เดี๋ยว
อ่าอย่าอย่าทำมันตายนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้
ทำไมมันเป็นแบบนี้ เนี่ย
นี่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 
แต่กูทำไมเป็นแบบนี้ นู้นลูกนู้น
นี่ลูกนี้ลูกนี้ไหนเอามาเทียบหน้าราชาดิอันนี้ก็น่าจะสุกแล้วนี่เดี๋ยวนี้แตกแล้ว
เข้าไปยังไงอ่ะ ทำไมเกิด
เอาไม่ต้องเข้าหรอกเดี๋ยวหนูเหยียบมันตาย
อ่าเยี่ยตัวบัสเลย
อ่านั้นต้องเก็บได้แล้วนะโอ้โอ้
นี่มันเป็นรูอะไร
แมลงมันเจาะว่ะ
ก็ยังกิน
เอานี่มันไม่หลุดขั้วแต่มันแตกอะ
ไหน อุ้ยแตกแต่ไม่แตก
อ่า อันนี้อีกสองลูก อ่าราชาถือเทียบกันหน้าหนูดิใหญ่ไหม
แล้วก็มีตรงนู้นลูก แล้วก็มีตรงนู้น
โอ
ให้ญ่กว่าหน้านี่
อ่าไหนตรงไหนตรงไหน
เท่าหน้านี่ไหม
แล้วลูกนี้แก่ยังลูกนี้ยังไม่แก่
เนี่ยมีลูกเล็กตรงนี้ด้วยนะ เขียวๆ
อ๋ออ่า ไป
แล้วก็มี
ไหนพาไปดูดิอันนี้ไปเก็บตรงนู้นไม่มีมั้ง
ตรงนี้สองลูกอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรอันนี้ไปเก็บก่อนอ่าไปดูตรงนู้นสองลูกตรงตรงนู้นแก่ไหม เนี่ย
อยาก
หนักเอาวาง
ทำไมมันแตกอ่ะ เยื้องเลย
มันแก่จัดอะ
เยื้องเยื้องเลย
อ๋อไม่อันนี้มัน โดนถากทิ้งไปไง ตายอันนี้มันยังไม่แก่ มันตายไปแล้วตั้งแต่ต้นคาไว้
อันนี้
นี่เอาไปเก็บไป
นิ่มมาก
ตรงนี้ที่จำกูจะบอกนี่
อาจารย์ไปเอาไปเก็บ
ตรงนี้นี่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 
ปั๊บเป็ด ไหนอ๋อตรงนู้น
ทำไมไม่ให้พี่ถือลูกใหญ่หนูถือลูกเล็ก อ๋ออันนี้ยังไม่แก่มั้ง
โอ้อันนี้แตก วาง
อันนี้เหมือนเกิดก่อนแต่ไม่แก่
วาง เกิดก่อนแต่ไม่แก่ แต่นี่แก่แล้วก็แตก
อ่า อันนี้ได้ผลผลิตอาโชว์ที่สองคนสองลูก อันไหนยืนใกล้กันดิ
ไออันนี้มีสามลูกอันนี้ในนี้มีสามลูก ตอนนี้ไง
นะ <laughs> จบก่อน
นี่ไง